กะเพราข่อยแบบว่าจะทานรสดี
ไม่เมื่อวานไม่ใช่รถดี
เอาลงพ่นแก๊ส
ไม่ใช่รถดี แล้วก็เจ้าแล้วเจ้าไป
ตะกร้าคอยเด้นั่นเด้
เอาตักสั่งข้าวใจก็ไม่มี
นี่ไง
พอแล้วแล้ว
ลุงเดินผ่านลุงเดิน
เดี๋ยวในกระเป๋า
โอ้ยตะกร้าที่โยม
ไม่ต้องใส่รสดีแล้วพอแล้ว
เออ
กะเพราอยู่ไหนละบ้านนี่
เนี่ยค่ะ
ตกเสา
กะเพราอยู่ในถุงค่ะป้า
ตกเสา
เสา
อืมเวลาเขาหยิบจับเขาจะตำลุก
เอาสิบบาท พอแล้วเขาไม่รอรสดงรสดีอะไรแล้ว ใส่ปรุงน้ำปลาเอา
นี่แบบนี้เลยนี่เลย อืมผักแก
หมูเยอะไปเขากินไม่หมดนะ
รออะไร
อ่าแก๊สไปเองนะ
เอา
เฮ็ดผิดเองนะ
เป็นไงแก๊ส
แนวใด
ฮะ
เอ๊ะ
เรียบร้อยนะคะทุกคน
โอ้โห
อ้าวเรียบร้อย
อาหารจานด่วน
ไข่ดาวป้าไข่ดาวป้าไข่ดาว
ฮะ
ไข่ดาว
ไม่ดาวป้าไม่ดาว
เอาไม่ดาวเนาะ
เรียบร้อย แซ่บ
เอา
ช้อนมือไม่ทันช้อนอีกแล้ว
แซ่บเป็นแซ่บ
ช้อนมาไม่ทันมือ
ไม่ยางใบโอ้
เออ
ไปก่อน
กัน
มาช้อนมาไม่ทันมือเนาะ
ตุ้ยเนาะเอาใจกันจังละ
อ่ะใครจะเป็นผัดต่อไป
อ้าวผัดเลยนะค
อ่ะ เลยเลยเลย
ปลาก็ได้แล้วเมนูหนึ่งจานนะคะ
ะ เปิดแล้วนะคะ
อ่ะรสดี
เปิดแล้วอาหารตามสั่งนะคะ
อ่ะรสดีนี่เด้อ
เออเออ
อ่าอันนี้ก็
ให้มันเบิดเลย
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
เอาคลิปใหม่แต่คลิปเมื่อกี้น้อยให้อย่าง
กระเทียมเดี๋ยวว่า ก็ทำไม
กระเทียมป้าที่บ้านต่ำไว้อยู่เด้
นี่ไงกระเทียมนั่นแหละกองไว้ ยังไม่ได้ตำเลยยัง
เหรอโอ้พอเราอุ่นปลาแล้วก็จะกินปลานะ
เอ้า ก็เป็นกระทะไหมจ้ะ เอาไปล้างเหรอ
ล้างแล้วกระทะเก่ากระทะเก่าแต่อันโคกกาวไม่ได้กระทะใหม่
ทอดไข่ก่อนทอดไข่ก่อน ทอดไข่ให้เราก่อน มาพัดเขา
ไม่มีกระทะกระทะมันก็ได้แค่นี้แหละ
มันมีอยู่อยู่นู่นน่ะเดี๋ยวไปเอามาลูกใหญ่ๆห้องห้อง
เหรอ เหรอ
ที่แบบเนี้ย
ทอดไข่ก่อน
โอ้เอาต้องเอาใหญ่เนาะ
ที่คานล้างกระทะอันใหม่โอ้ยคานเปิดกระเด้อ
โอ้
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ขนาดรถดีเอามาเฮอแล้วเด้อเด้อกระปุกกันเด้อ อ่าสองแอดมินนะคะดูร่มแรงแข่งขันนะ
ทอดไข่ดาวคือ
แอดเปรี้ยวกับแอด
อ๋อเพิ่นเห็ดไข่ดาวเห็ดไข่ดาวก็เอาไอ้นั้นขึ้นมานิดนึงเออ
แนนนะคะ อ่าดู
นะใส่ลงไป อืม
อืม
อ๋อลมมันมาทางพี่
ไหว ไหวเยอะหรือบ่เปรี้ยวมันนี่นะกันไหวแล้วนะที่เขาเขาไหวนะกินเขาไหวนะ
รู้แล้ว นะก็ดีใจนะ วันนี้มีเอฟ
มือนี่วัน
ซี นะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
กันไหวล่ะ
เลี้ยงนะคะยูทูบเบอร์อีกแล้วนะคะสองพัน
ไม่เหลือแล้วเว้ยวางยังไงก็ไม่ได้
บาทจากพี่
อันวันพระน่ะนะเขาเอาไปผู้สิ่งนะกันไหวแล้วมันเหลืออยู่แล้ววะ
พี่เพชรสมรนะคะ จากพี่เพชรสมรนะคะ อ่า ต้องขอบคุณนะคะ
แล้วก็ต้องจับแล้วเนาะ
เอากระดองให้เขาเท่ามันนั่น
อืม วันนี้ก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะก็
เขาก็ไม่ได้นับแล้วเฮ้ยเขาเมื่ออะไรก็มันฉินก็ฉินแล้ว
เอ่อถ้าใครทานก็จะมีทางแม่ครัวนะคะที่อยู่ประจำนะคะก็จะทำการติ๊กรายชื่อนะคะ
แต่มัน เพื่อสิ่ง
ว่าใครมาทานแล้วใครมาทานแล้วนะคะ ก็ตามจำนวนนะ จนกว่าจะครบจำนวนนะคะ
เอฟบัญชี
เอาสุกไหม
อ่า จนกว่าจะครบออเดอร์นะคะ เพราะว่าเราขายอยู่ที่จานละ สี่สิบบาทนะคะ ค่ะ
ไข่ดาวห้าสี่สิบห้า
อืม ถ้าไข่ดาวด้วยบวกเพิ่มเป็น สี่สิบห้า นะคะ
อันนี้มันใหม่นะคะ
ค่ะ <coughs> ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ สี่สิบพิเศษห้าสิบบาทนะคะ
ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาทำกันกัน
เรื่อง มันไปหนึ่งได้
กะเพราหมูไข่ดาวนะคะ
ไปก่อนนะคะ เรายังจะไม่ทำ
กะเพราหมูไข่ดาว
โอ้
เพราะว่าบางที
พอแล้วบอก
เอฟ ซี มาก็อยากทานข้าวนะคะ
เปิดแล้วนะคะ
อ่า อยากทานข้าว
เยี่ยมคนก้อนมันทำไม
เอฟซีมาแวะได้นะคะ เอฟ ซี ไม่ต้อง
ส่วนมากที่เราไปข้างนอกนะ
ไปข้างนอกแล้วนะคะตอนนี้ประเดิมแล้วนะคะเปิดแล้วนะคะ
เราก็จะมี เอ่อ อาหารตามสั่งอยู่แล้วนะคะ
ร้านอาหารตามสั่งนะคะ
เพราะว่าบางคนก็
แม่ค้าของเรา
เอ่อ อยากทานข้าว
ก็คือ
เพราะว่าทานข้าวมันหนักท้องนะคะค่ะ
กินเองนะคะไม่ใช่ทำเองกินเอง
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เหมือนข้าวนะแอน
ใช่ ทานก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนทานข้าว อันนี้เป็นความชอบของแต่ละคนนะ
ใช่
อ่า อย่างเอสเอ็นชอบทานพวกก๋วยเตี๋ยว
เมนู
ข้าว
ข้าวน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ นานๆทานข้าว
ใส่หมูนะคะ
ชอบกินแบบพวกเส้น เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อันนี้จานละสี่สิบห้าบาทถ้าใส่ไข่ดาว
อยู่ได้กินได้ นะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะ
เอาให้จบคลิป
นะคะก็
แต่แต่ถ้าถ้าข้าวผัดถ้าป้าที่บ้านผัดจะไม่ใส่หมูนะ
เลยลูก เออมันจะได้ไปอันนั้น
อืม
สะอาด
ข้าวผัดอ่ะเออ
ก็มีน้ำพริกด้วยนะ พริก ซอยพริกใส่น้ำปลา
เอง
แล้วก็ใส่
มันมีอยู่
ทำวิธีทำเองกินเองบริการตนเองก่อนนะอันนี้นะ
มะนาวเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ตั้งที่โต๊ะอะ
ห้วยตอกมาซ้ำ
ไม่รู้ทำยังไง
อืม
อ่าฝึกค่ะฝึกฝึกทุก
อ่า
มาซ้ำเลือ
คนต้องเป็น
เพราะบางคนอาจ
ไปแต่ตอก
แต่
ทุกคนต้อง
เพิ่มความเค็มเนาะ
เป็นหมดนะ
โอ้ย
อันนี้ข้าวผัดเหรอคะ
ไหน
คุณแนน
จะได้ช่วยตัวเองได้
ค่ะ
โอ้
เผื่อว่าแม่ค้าเขา
แอดมินแอดมินผัดข้าวเองนะ
อ่า แดน
เผื่อว่าแม่ค้าเขา
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ว่าง
เอาจริง
อ่า
คณะ ไม่เอา
อันนี้คือ
โอ
เอาเอาแล้ว
้
นะ
อ่ะ
ทุก
ยน่า
แล้วเหรอ
ทุกคนก็ทำ
อร่อยเลย
ทำเป็น และทำเองเลย
ป้าคำใสทำไม่เป็นเด้อนี่
ต้องฝึกให้เป็นทุกคน
ไม่ใช่ ถ้า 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 เอฟ ซี มาก็คือจะมี จะมีเชฟเขาทำให้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราก็ทำเอง
ช่วยเอง
อ่า ทำเองเนาะ
ช่วยตัวเอง
จ้ะ
อนาคตที่นาต้องทำได้
คิดว่าสวยเฉยๆอันนี้
อืม
เอออนาคตพี่นาต้องเป็นทุกคนต้องเก่งทุกคน
ทำได้เนาะ เก่งมากเลย <laughs> เก่งเก่งเก่ง
อืม
ทำกับข้าวก็เป็น
ถ้าถ้าใส่เยอะเค็มนะ
ใช่
ตามใจชอบไง
ตามใจชอบ
ตามใจชอบ
นี่แหละเขาผัดกินเองนี่แหละเขาจะได้รู้ว่ารสชาติ
ใช้รสดี
รสดีอยู่ไหน
เขาเป็นยังไง
เออ
มันก็น่าอร่อยเนาะ หอมฟุ้งเลย
อ่ะ อ้าว อย่าลืมยก ยกกระทะด้วยนะ ยกกระทะ ฟลุ๊ป ฟลุ๊ป
อย่าทำเดี๋ยวมันหลุด
ถ้าที่ยกไม่ได้ก็ทำหมูลูก
เดี๋ยวมันหลุด
ดูดูหางนะดูหางนะมันมันไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะหางนะ
อะไร ทำไมมันดับไปของค่อย
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านค่ะ นะคะอุดหนุนด้วยนะสนับสนุนนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากอาหารตาม
โอ้ยดับไปแล้ว
โอ้
ค่อย
สั่งสมพรปากนะสำหรับคลิปนี้
รสดีก็
ค่อยจะได้กี่
สวัสดีค่ะ เราก็ไปเอาข้าวมากินกันเถอะ
กี่อันฮะนะ
ปุ๊กกินข้าวยังปุ๊ก
ยังหนูเพิ่งทำงานเสร็จ
หาข้าวคิวเลยค่ะ
ไม่หนูได้ไข่พะโล้มาผัวห่อไข่พะโล้ให้
อ๋อ
เอาไปกินกับพ่อเจ้าเด้อพ่อเจ้าบ่มีเพื่อนกิน
แกงอะไรนะ
เมื่อเช้า
แกงขี้เหล็ก
เพิ่นไปวัด
เออมีนึ่งฟักทองเอาไหมนึ่งฟักทองมาด้วย
บ่ บ่เพิ่น
ข้าบ่อยากฟักทองหรอก แฟนเขาให้กินพะโล้
เพิ่นหุงข้าวกับไข่พะโล้ให้เพิ่นไปวัดเมื่อเช้านี้
คนกับไปวัดบอก
อืมไป
ไปกับ
สามีที่ดี
สามีที่ดี
เมื่อวานก็ห่อข้าวไปกุนเชียงให้พ่อปานไปโรงเรียนน่ะลูก
เอาก็มาทำงาน เขาก็เป็นห่วงสุขภาพ
มันก็มีปลาเทยเปรี้ยวต่อเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้แจ้งนะพูดด้วยนะคะ
ผักกะเพราบ่
คลิปใหญ่นะสี่นาทีนะคะ
หาต่อแล้วแม่
ท่านมองดูชัดๆนะคะสวัสดี
กินหมดบ่ลูกนี่
โอ้
ค่ะ
หมดนั่นแหละเนาะ
อ้วน
อ้าวอันนี้นี่แนนซิวอ้าวมาเอ็ดเปรี้ยว ไปเอาสายสาด เดี๋ยวกันท่าอยู่กับเปรี้ยวเลย
อืม
เบ็ดละมดก็ละเท่าไหร่
ปืนยิงด้วยเหรอ
เห็น
ไฟด้วยเหรอ
อยาก
มันยากตรงที่มันต้องจุดนี่แหละ เตา
ใช่หนูก็กลัวนะ
กลัว
ถ้าบางทีแบบแก๊สเราเปิดอ่ะ
มันจุด
มันไม่ติดอ่ะ
มันปุ๊บขึ้นมาเลย
ใช่ใช่หนูเคย
มันตกใจ
หนูเคยโดนแล้วหนูกลัว
ยิงกลัวจะคนรุ่น
ขนตาเราไปเลยนะ
ต้องซื้อปืนใช่ ตกใจแบบว่ามันปุ๊บขึ้นมาหนูเคยเจอแล้วแบบเหมือนแนนว่าแหละคือแบบหงายไปเลยอ่ะ
ขนตาไปเลยนะ
กลัว กลัวเลย บอกเลย
ใช่ หนูเคย
แล้วมันลูกกี้เปิดยังไง หมุนธรรมดาค่ะ หมุนแป๊บมันก็เปิดเลย
ถ้าเวลา
แรงดีไหมอย่างนั้น ดี
แต่ถ้าเวลาฤดูหนาวอ่ะแก๊สที่บ้านหนูเนาะมันมันแบบไม่ติด ถ้า
มันก็แค่ผลักเข้าไปแล้วก็หมุนแป๊บแล้วก็เปิดแค่นั้นเองที่บ้านหนูนะ
อืม
ของเขามัน
มันไม่มีแบบยิงแบบนี้
มันบุกสบาย
อาจจะเป็นแบบรุ่นรุ่นเก่าต้องยิงมั้งแต่ว่าใช้นานๆอาจจะต้องยิงอะไร
เพราะว่ามันประหยัดหรือเปล่า ไม่รู้ประหยัดนะ หรือว่ามันราคาถูก
นี่ก็ว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ แต่มันไม่ใช่เตาแก๊สแบบนี้ไง เตาแก๊สแบบบางโต๊ะน่ะ
ค่ะ
ที่บ้าน มีสองหัวน่ะ สองหัวคู่อะ ซื้อมาไม่กี่ห้าร้อยเองนะ
อืม
สองหัวคู่อะ วางโต๊ะมีสองหัวคู่แล้วก็ ต่อแก๊สแค่เองถังเดียว
เออเออเออ
ถูกอย่างแพงหน่อยก็พันพันสอง
ค่ะ
แค่นั้นเองไม่แพง แต่อันนี้แต่อันนี้เขาเรียกว่าหัวคู่
เออเออ
เออฝีมือแม่เปรี้ยว
อืม
ฝีมือแม่เปรี้ยว
วันนี้
มาต่อค่ะทุกคน ต่อค่ะ คนต่อไปนะคะเปรี้ยวนะคะ
เราจะเป็น เอ่อผัดกระเทียมหมูค่ะ
อืมผัดกระเทียมหมู
ใช่แล้ว
ไม่ใช่กะเพราเหรอ
เน้นกระเทียม
โอ้ทุกคนทำเองกินเองนะคะ แม่ครัว
ก็มีพริก
พอได้คลิปมันก็มีจะแบบไหน
ใช่ เมื่อกี้แนนอ่าผัดข้าวไปนะคะ ประมาณเปรี้ยวนะคะก็จะอ่าเป็นผัดกะเพราหมูสับนะคะ
น้ำวันนี้ก็ตักได้เหรอคะป้าไทยบ้าน
ใช
ไหน่
ตักใส่ได้ใช่ไหม
เออน้ำนั่นแหละ
ใส่ได้เพราะพี่จิโกะเอามาให้พี่ตุ๊กกี้
มีสโลแกนว่ากินไม่หมดปรับเลยนะ
ฮะ
กินไม่หมดปรับเลยนะ
อย่าเลย อืม
นี่เลย
อืม โอเคเรากำลังลงมือนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะหน้าตา
ชิมด้วยไหม
ได้ได้
จะปรับเปรี้ยวหวาน
เอาหมุนจังหน่อยนะ
ไอ้มีสั่งก็มีก็แบบ
หอดแล้ววันนี้
อืม
หอดแล้ว
ของค่อยค่อยต่ออยู่ซื้อของจาจ้ะ นัดนี่ที่นี่ที่
ย่าเรากินอะไรย่าย่าจะกินอาหารตามสั่ง
ยัง เจ้าเดี๋ยวเจ้าละกินเพอ
ยังยังยังไม่ได้กินอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ